เย้ ตีใหญ่เอาเฮ้ยโอ้โห
กองเชียร์พี่ใหญ่กองเชียร์มาเนี่ย
นี่ก็เป็นกลางปีน้อยนะครับหลังเกมกลางปีน้อยเอ้า เป็นไงวันนี้
ก็วันนี้ก็ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนเนาะพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่เนาะอืมซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายเป็นไงตอนนี้
ก็เต็มร้อยอยู่ครับ
ชนะมากี่ไฟแล้ว
ก็สี่สี่ไฟติดแล้วครับ
สี่ไฟติดโอ้โหเรียกว่าสดสดจีเลยนะครับเรียกว่าสดจีเลยวันนี้มั่นใจช่วงยกไหน
ก็ยกสี่ครับ
ยกสี่ มั่นใจแล้วว่าดูว่าเขายุบแล้วเนาะ
ครับ
อืมดูว่าเขายุบแล้วเดินเบียดเดินปั้มเดินตี ได้ได้ชนะเพราะเพราะเข่าเนาะ
ครับ
อืม วันนี้มีอาชีพจากจากเซียนมวยหรือว่าจากเสี่ยแขกไหม
ก็เห็นว่าลูกพี่ให้สองหมื่น
อ๋อลูกพี่ให้สองหมื่นโอ้แสดงว่าลูกพี่บอกมาจากค่ายแล้วใช่ไหมว่าสองหมื่นอ๋อ เนียนเลยนะเนียนเลยนะอาจารย์เทียนเนียนเลยนะเอ้าคุยกับอาจารย์เทียนครับเป็นไงอาจารย์
ครับผม ก็ ก็น้องขยันชอบตรงขยันอาจจะ
อื ม
สมองมวยเขาอาจจะไม่ทันคนอื่นหรอกแต่ระเบียบวินัยใช่ครับชอบลูกนี้ครับ
แต่ระเบียบวินัยเขาเยี่ยม อืมเขามีการฟิตซ้อมที่ดี
ใช่ครับ
มีความมุ่งมั่นนะอาจารย์เนาะ
ครับมีความมุ่งมั่นถึงเขาจะ
อืม
สมองมวยไม่ทันคนอื่นดูแล้ว
อ่าแต่เรา
ดูจะจะไปยากอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องมีลูกขยัน
อ่าน้องมีร่างกายที่ดี
มีร่างกายที่ดีมันก็เดินต่อได้ครับ
อืม ครับคืออาจารย์บอกอะไรสอนอะไร
ใช่ครับ
น้องก็ทำได้หมด
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าสมองดีอยู่นะบอกอะไรทำอะไรทำอะไรทำได้หมดเออนะ วันนี้พอใจผลงานลูกศิษย์ไหมครับอาจารย์
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับก็ก็ยังต้องใช้คำว่าพัฒนาต่อไป
อืมยังต้องมียังก็ยังมองดูว่ามีลูกแก้ไขอยู่
ครับมีลูกแก้ไข
ลูกไหนที่อาจารย์มองว่าที่ต้องเสริมมาอีกอีกหน่อย
ก็ ยังผมยังมองว่า ยังออกอาวุธน้อยไปหน่อย ยังยังเราอยู่ค่ายเราเสริมหมัดเสริมศอกใช่ไหม
อืม ครับครับแต่น้องยังออกน้อยไปหน่อยใช่ไหม
น้อยไปหน่อยครับ
อ๋อ
ก็จะมียกห้าก็ชนะแล้ววิ่ง
อื
<laughs> เด็กไม่เป็นมวยครับเด็กไม่เป็นมวย
ม เอ อยังยังยังคุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ยากคุมไม่สวย
เออว่าเป็นต่อแพงแล้วเราต้องคุมแบบสวยๆฝีมือแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ครับ
เราก็ต้องไปกลับไปเสริมกันเนาะอาจารย์เนาะนี่ก็เป็นอาจารย์วุฒิชัยนะครับหรือว่าอาจารย์เทน
ครับผมเชิญ ครับ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับช่วยเชียร์น้องให้กำลังใจน้องด้วยครับผมครับ
ครับ ครับครับผม อ่ะ
ที่หลัง
กลางปีอีกนิดนึงอ่ะอยากขอบคุณแฟนคลับอยากขอบคุณใครไหม
ก็ขอบคุณพี่ๆเสี่ยแขกแล้วก็อาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายที่ช่วยปล้ำช่วยซ้อม
อ่า
อ
ครับ
ช่วยเชียร์ด้วย
ืมสี่ไฟติดต่อกันก็ไม่ธรรมดานะครับไฟนี้ก็มีอาชีพท่านจากท่านเสี่ยแขกสองหมื่นเนาะ โอเคครับน้องชายสู้ต่อไป ครับ
ไปลง